ไทยเป็นชาติที่มีศิลปะและวัฒนธรรม ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีของตนมาช้านานแล้ว เริ่มตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ ศิลปะไทยจะวิวัฒนาการและสืบเนื่องเป็นตัวของตัวเองในที่สุด ศิลปะไทยก็ได้รับอิทธิพลมาจากธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในสังคมไทย ซึ่งมีลักษณะเด่น คือ ความเป็นอยู่และการดำรงชีวิตของคนไทย ที่ได้สอดแทรกไว้ในผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้น โดยเฉพาะศิลปกรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของไทย ศิลปะสมัยสุโขทัย ศิลปะแบบสุโขทัย เป็นศิลปะที่เกิดขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18 ถึงพุทธศตวรรษที่ 19 ในบริเวณลุ่มแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แถบจากความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ ผลงานสร้างสรรค์แบบสุโขทัย ปรากฏในงานด้านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรม สถาปัตยกรรมมีความงามและมีลักษณะเด่นเฉพาะ แม้จะได้รับอิทธิพลมาจากที่อื่นบ้าง แต่ก็มีการพัฒนาจนมีลักษณะเฉพาะของตนเอง สร้างขึ้นเนื่องในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะสถูป โดยสามารถแบ่งตามที่มาของอิทธิพลได้ 3 แบบ ดังนี้ 1. เจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นเจดีย์ทรงสุโขทัยแท้ 2. เจดีย์ทรงกลมแบบลังกา พร้อมกับพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ นอกจากนี้ยังมีเจดีย์แบบศรีวิชัยที่มีฐานและองค์ระฆังสูงทำเป็นสี่เหลี่ยม 3. เจดีย์แบบศรีวิชัย หรือพระปรางค์ เลียนแบบศิลปะลพบุรี เป็นปรางค์แบบเขมรซึ่งมีอยู่เดิม แต่ถูกดัดแปลงเป็นปรางค์แบบไทย คือทรงสูงชะลูดขึ้นกว่าเดิม มียอดเรียวแหลม เพิ่มลวดลายตกแต่งแบบสุโขทัย ประติมากรรมในสมัยสุโขทัย พระพุทธรูปสุโขทัยจัดเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในบรรดาศิลปกรรมไทย นิยมสร้างสี่อิริยาบถ คือ นั่ง นอน ยืน เดิน หรือที่เรียกกันว่า ปางลีลา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะเฉพาะสินค้าออก นอกจากนี้ยังทำเป็นตุ๊กตาส่วนประกอบตกแต่งอาคารสถาปัตยกรรมพระพุทธศาสนาอีกด้วย จิตรกรรมในสมัยสุโขทัยส่วนใหญ่ชำรุดเสียหายไปหมด เหลือเพียงแต่ภาพลายเส้น คือภาพแกะสลักลายเส้นบนเพดานในอุโมงค์มณฑปวัดศรีชุมนอก เมืองสุโขทัย แกะสลักเป็นเรื่องราวชาดกต่างๆ โดยได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแบบลังกา
ศิลปะสมัยอยุธยา
ศิลปะสมัยอยุธยา ในยุคนี้มีการรับเอาศิลปะสมัยอู่ทองมาเป็นแม่แบบผสมผสานกับศิลปะสมัยสุโขทัย จึงกลายเป็นศิลปะสกุลช่างอยุธยาอู่ทอง ซึ่งก็คือศิลปะสมัยอยุธยายุคต้น เพราะเป็นการนำเอาศิลปะที่ทรงอำนาจของอู่ทอง ที่แฝงไว้ด้วยความอ่อนหวานของสุโขทัย และความอุดมสมบูรณ์ของเชียงแสน แต่เนื่องจากอิทธิพลของศิลปะอู่ทองยังคงมีอยู่มาก พระพุทธรูปจึงแสดงออกทางพระพักตร์ ซึ่งก็คือการแสดงถึงพลังอำนาจออกมาอย่างชัดเจน โดยมีความอ่อนหวาน อ่อนโยนแฝงไว้คือการแย้มพระสรวล ส่วนพระวรกายค่อนข้างล่ำสัน อันเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธรูปสมัยเชียงแสน ซึ่งมีรายละเอียดของพระพุทธลักษณะ โดยสรุปดังนี้ 1. พระพักตร์เป็นรูปสี่เหลี่ยม ริมพระโอษฐ์หรือริมฝีปากค่อนข้างกว้าง และแบะออกแบบศิลปะลพบุรี 2. พระขนงหรือคิ้ว โก่งและจดกันเป็นรูปปีกกา 3. พระเนตรหรือดวงตา เหลือบต่ำลักษณะยาวรี และเปลือกพระเนตรหรือเปลือกตา หนา 4. ไรพระศกหรือไรผมเป็นเม็ดเล็กปลายเป็นเกลียวแหลมในลักษณะของหอยเจดีย์ 5. พระนาสิกหรือจมูกใหญ่ 6. ขอบพระกรรณหรือขอบหู ส่วนบนจะโค้งมนคล้ายกับใบหูของมนุษย์ ติ่งพระกรรณหรือติ่งหู ยาวเป็นปลายแหลมจดถึงพระพาหาหรือหัวไหล่ 7. กรอบพระพักตร์มีทั้งแถบใหญ่และเส้นขนาดเล็กเป็นเส้นขนานกันสองเส้นหรือสองชั้น 8. ครองจีวรห่มเฉียงบ่า มีสายรัดประคดทั้งด้านหน้าและด้านหลังชายสังฆาติด้านหน้ายาวจดพระนาภีหรือหน้าท้อง ปลายสังฆาติตัดตรง 9. ส่วนมากเป็นปางสมาธิราบ ปางมารวิชัย ก็มีแต่น้อยมาก จึงสรุปได้ว่า ศิลปะสมัยอยุธยายุคต้น คือศิลปะอยุธยาสกุลช่าง อยุธยาอู่ทอง ระยะแรก ที่ยังมีอิทธิพลของศิลปะอู่ทอง เนื่องจากยังไม่มีการคลายตัวลง นอกจากนี้ยังมีอิทธิพลของศิลปะสมัยสุโขทัยและศิลปะเชียงแสนเข้ามาผสมผสานเพียงเล็กน้อย สถาปัตยกรรมในสมัยศิลปะอยุธยาแบ่งได้เป็น3ยุค คือ ศิลปะอยุธยาตอนต้น สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 1893 จนถึงสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในปีพุทธศักราช 2031 ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบศิลปะลพบุรี หรือศิลปะเขมร กับศิลปะอู่ทอง นิยมสร้างปรางเป็นประธานของวัด โดยมีลักษณะปรางเลียนแบบเขมร แต่สูงชะลูดกว่า เช่น ปรางประธานวัดพุทธไทยสวรรค์ ปรางประธานวัดมหาธาตุเป็นต้น ศิลปะอยุธยาตอนกลาง สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสด็จไปประทับที่เมืองพิษณุโลกในปีพุทธศักราช 2006 จนถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองในปีพุทธศักราช 2172 สถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะสุโขทัย นิยมเจดีย์ทรงลังกาแบบสุโขทัยแทน ปรางแบบเขมร เช่น พระมหาสถูป3องค์วัดพระศรีสรรเพชญ พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้น ศิลปะอยุธยาตอนปลาย สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ปีพุทธศักราช 2172 จนสิ้นสมัยอยุธยา ในปีพุทธศักราช 2310 เป็นช่วงเวลาที่ศิลปะเขมรเข้ามามีอิทธิพลอีกครั้ง เช่น ปรางประธานวัดชัยวัฒนาราม ปราสาทพระนครหลวง นอกจากนี้ยังนิยมสร้างพระเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 เป็นลักษณะเฉพาะของสถาปัตยกรรมอยุธยา ประติมากรรมในสมัยอยุธยา ส่วนมากสร้างเนื่องในพระพุทธศาสนา พระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดอาจทำด้วยวัสดุอื่น เช่น สกัดจากศิลา ทำด้วยไม้ ปูนปั้น ดินเผา และทองคำ พระประธานในโบสถ์วิหารเป็นพระปูนปั้นหรือสำริดขนาดใหญ่โต คับโบสถ์ สมัยอยุธยาตอนปลาย นิยมสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องกันมาก นอกจากนี้ยังมีการสร้างพระพิมพ์ทำเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆบนแผ่นเดียวกัน เรียกพระแผง หรือพระกำแพง500 จึงมักทำพระพิมพ์เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องประทับอยู่ภายในเรือนแก้ว จิตรกรรมในสมัยอยุธยา มีเหลืออยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นเรื่องพระพุทธศาสนา ตอนต้นนิยมเขียนลงบนผนังคูหาปรางค์ และคูหาเจดีย์ ไม่มีการเขียนบนผนังโบสถ์วิหาร วิธีการเขียนเป็นการเขียนบนปูนเปียก ปลายพุทธศตวรรษที่ 21 เป็นต้นมา มีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังบนผนังโบสถ์และวิหารเรื่องราวที่เขียนมักเป็นภาพพุทธประวัติ ชาดก เครื่องประดับของภาพจะเขียนอย่างวิจิตรบรรจงมาก เช่น ฝาผนังวัดใหญ่สุวรรณาราม วัดแก้วเก้าสุทธาราม จังหวัดเพชรบุรี วัดใหม่ประชุมพล ตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์ วัดพุทธไทยสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประณีตศิลป์ในสมัยอยุธยา มีหลายประเภทที่เหลืออยู่เป็นพวกเครื่องไม้จำหลัก การเขียนลายรดน้ำ เครื่องเงิน เครื่องทอง เครื่องถม และการประดับมุก ส่วนใหญ่สร้างขึ้นปลายสมัยอยุธยา เช่น เครื่องใช้เครื่องประดับ และวัตถุทางศาสนาที่ทำด้วยทอง เป็นผลงานสมัยอยุธยาตอนต้น พบในกรุพระปราง วัดราชบูรณะ และประตูจำหลักไม้ วัดพระศรีสรรเพชญ เป็นผลงานสมัยอยุธยาตอนกลาง สมัยปลายอยุธยา งานประณีตศิลป์รุ่งเรืองมาก เช่น การทำลายรดน้ำตกแต่งบานประตู ตู้พระธรรมหีบหนังสือ ลายรดน้ำบนตู้พระธรรม วัดเชิงหวาย มีชื่อเสียงและสวยงามที่สุด นาฏศิลป์ในสมัยอยุธยา มีการแสดงเรื่องราว เช่น หนังใหญ่ โขนละครชาตรี ละครนอก ละครใน และการเชิดหุ่น ใช้ในงานพระราชพิธี และงานสำคัญของบ้านเมือง สามัญชนทั่วไปนิยมการเล่นละครชาตรี มีการประสมวงสามลักษณะ ได้แก่ วงมโหรี วงปี่พาทย์ และวงเครื่องสาย วรรณกรรมในสมัยอยุธยา ลักษณะวรรณกรรมค่อนข้างหลากหลาย ในเนื้อหามีลักษณะสำคัญร่วมกันประการหนึ่ง คือผู้แต่งวรรณกรรมเป็นชนชั้นสูง และมีความสัมพันธ์กับราชสำนัก สมัยอยุธยาตอนต้น วรรณกรรมสำคัญ คือ ลิลิตโองการแช่น้ำ แต่งขึ้นเพื่อใช้ในพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ มีมหาชาติคำหลวง แต่งขึ้นเพื่อความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ลิลิตยวนพ่าย เพื่อสดุดีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในการทำสงครามชนะล้านนา ลิลิตพระลอ เป็นวรรณกรรมเพื่อความบันเทิงและความงามในวรรณศิลป์ โคลงกำสวน และโคลงทวาทศมาส เป็นวรรณกรรมประเภทนิราศ สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมุทรโคตรคำฉันท์ แต่งขึ้นเพื่อใช้เล่นหนังในงานฉลองพระชนมายุครบ 25 พรรษาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดของวรรณกรรมประเภทฉันท์ นอกจากนี้ยังมีจินดามณี เป็นแบบเรียนภาษาไทยเล่มแรกที่พระโหราธิบดีแต่งขึ้นในพุทธศักราช 2215 และพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต รวบรวมขึ้นในปีพุทธศักราช 2223 จัดทำโดย นางสาว ปภาวรินท์ สังข์คร เลขที่ 15 นางสาว กันตนา แซ่เลียง เลขที่ 41 และนางสาว จริยาภรณ์ ศักดิ์เจริญ เลขที่ 44 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1
And aim for my heart. If you feel like it, take me away and make it.